คิงคุยข่าวครับ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกสิบสี่ ครับ หลังจากที่หลายคนเกิดคำถามนะครับ เพราะว่าเห็นเอกสารก่อนหน้านี้เป็นหนังสือจัดซื้อจัดจ้าง โดยสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเรื่องการจัดซื้อ ไอโฟน สิบสอง จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่อง แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลให้เหตุผลว่าเพื่อให้การบริหารแผ่นดินนั้นเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ ก็เลยต้องมีการจัดซื้ออุปกรณ์โทรศัพท์เคลื่อนที่หรือว่ามือถือเนี่ยที่มันตอบโจทย์ตามสเปคตามคุณสมบัติที่กำหนดนะฮะให้เข้ากับยุคสมัย ทีนี้มีประเด็นแบบนี้ครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายคนสงสัยว่า เอ๊ะทำไมถึงต้องเปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้ แล้วเงินที่จ่ายไปเนี่ยมันคุ้มค่าไหมโปร่งใสไหม มีคำอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้นะครับว่านี่เป็นการจัดซื้อโดยงบประมาณรายจ่ายครุภัณฑ์ก็จะเป็นการจัดซื้อตามวงรอบ คือโทรศัพท์มือถือเดิมเนี่ยที่มีการจัดซื้อไปก่อนหน้านี้เขาก็ใช้มานานประมาณสักสี่ปีกว่าๆแล้ว ถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยน และที่ต้องมาเป็นรุ่นนี้ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดำเนินเรื่องราวเนี่ยมันต้องใช้เวลาพอสมควรนะฮะ เขาก็เลยบอกว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามขั้นตอน จนกระทั่งเคาะจบสรุปได้ว่าอ่ะรุ่นนี้แหละมันตอบโจทย์ตรงคุณสมบัติแล้วราคาโอเค ตั้งราคากลางเอาไว้เนี่ยรวมๆแล้วหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเครื่องเนี่ยประมาณสักสองล้านเจ็ดเศษๆหรือประมาณสองล้านแปดตีกลมๆ สุดท้ายแล้วหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเครื่อง ซื้อได้ในราคาสองล้านหกแสนกว่าบาทก็ถือว่าต่ำกว่าราคากลางที่ตั้งเอาไว้ โดยแบ่งเป็นแบบนี้ครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเครื่องเนี่ยยี่สิบสามเครื่องจะเป็นความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกให้สำหรับอธิบดีและพวก สี่สิบ ขึ้นไป ส่วนแปดสิบแปดเครื่องความจำหกสิบสี่กิกอันนี้สำหรับพวกผู้อำนวยการและอำนวยการสูง นี่นะฮะ แล้วก็ยืนยันว่าทั้งหมดนี้เป็นการใช้งบประมาณอย่างโปร่งใสราคาที่จัดซื้อจัดจ้างมาเนี่ยก็ถูกกว่าราคาที่ขายหน้าช็อปไม่ว่าจะเป็นช็อป Apple iStudio อะไรต่างๆล่าสุดครับทางด้านของที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำก็ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้นะครับว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามวงรอบของการใช้จ่ายงบประมาณและนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเขาก็สละสิทธิ์ไม่ขอรับ ไอโฟน สิบสอง ที่กำลังจัดซื้อมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่องนี้แล้วก็มีผู้บริหารหลายคนที่จะสละสิทธิ์ด้วย เขาบอกว่าขอใช้ iPhone เก่าที่ใช้อยู่เป็น iPhone รุ่นที่เจ็ดนะฮะ อ่ะสรุปเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับ